สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวนะครับกระบะ สี่ ประตูออโต้นะครับคันข้างหลังก๊อฟนั่นเองนะฮะ วันนี้นะครับรถ สี่ ประตูที่ก๊อฟมารีวิวเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ นะสปอร์ตจริงๆนะไม่ใช่ Raptor นะครับเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราใส่ชุดแต่ง Wide Body Raptor นะครับอ่ะ ฟอร์ดเรานะครับมีจำหน่ายรถกระบะ สี่ ประตูหลายรุ่นนะครับแต่ทุกตัวที่ฟอร์ดจำหน่ายเนี่ยจะเป็นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับอ่ะก็ไล่มาเลยครับ เอ็กซ์ แอล เอส Sport Wildtrak Stormtrak อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มีทั้งขับสองขับสี่นะครับตัวสปอร์ตเองก็มีจำหน่ายทั้งขับสองและขับสี่ นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเกียร์ออโต้ของ Ford สามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ บวกลบเกียร์นะครับก็คือเปลี่ยนเกียร์ได้ที่หัวเกียร์ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจำหน่ายตัวขับสองเนี่ยก็คือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นตัวขับสี่จะราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท พูดง่ายๆราคาต่างกันอยู่ เก้าหมื่น บาทนะครับหน้าตาเนี่ยเหมือนกัน นะครับทั้งภายในภายนอกแต่สปอร์ตขับสองกับขับสี่จะต่างกันที่ระบบขับเคลื่อน นะครับขับสี่เราเป็น part time เนาะก็มีโหมดการขับขี่หกโหมดนะครับถ้าเป็นขับสองก็ มีระบบการขับขี่ด้วยกันทั้งหมดสี่โหมดนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับรูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้านะครับเลือกแต่งนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เลยนะครับอ่ะตัวสปอร์ตเนี่ยจะมีจำหน่ายทั้งหมดสี่สีนะครับสีขาวที่อยู่ตรงหน้าคุณลูกค้านะครับเป็นสีขาวปกตินะครับมีสีดำสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินไม่มีสีพิเศษนะครับราคาเท่ากันทุกสีเลยนะครับวันนี้ใส่ชุดแต่ง Wide Body Raptor นะครับหรือขยายตัวถัง Raptor นั่นเองนะครับอ่ะคันนี้เลือกแต่งอะไรบ้างไปดูกันนะครับคันนี้ติดอะคริลิกครับ Ranger นะครับที่ฝากระโปรงนะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกแต่งนะครับเลือกเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้รับกับตัว สีของกระจังนะครับอะคริลิกแต่งเนี่ยนะครับจะมีความแบนกว่าอะคริลิกแท้แต่ข้อได้เปรียบเขาคือเรา สามารถเลือกสีได้นะครับมีสีให้เลือกหลายสีมากๆนะครับ ชุดแต่ง Wide Body Raptor นะครับก็ประกอบไปด้วยกระจังหน้ากันชนแก้ม หน้านะครับด้านซ้ายขวาด้านหลังซ้ายขวานะฮะอ่าแล้วก็ตัวใต้ท้องนะครับเดี๋ยวพาไปชมแต่ละจุดนะครับตัวกระจังหน้าครับตัวนี้เป็นกระจังหน้า FORD เป็นแบบ Raptor เลยนะเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่เท่ากับ Raptor จริงๆนะฮะอ่า เรื่องของสีเนี่ยพื้นฐานจะเป็นสีนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการทำเป็นดำเงาทั้งชิ้นได้ไหมได้นะครับหรือต้องการทำให้มันโดดเด่นเฉพาะตัวหนังสือจะทำตัวหนังสือฟอนต์แดงฟอนต์น้ำเงินฟอนต์ขาวฟอนต์ดำเงาหรือทำเป็นสามมิติก็ได้ครับแจ้งได้เลยนะครับไฟ แอล อี ดี สามจุดด้านบนกระจังนะครับจะต่อไม่ต่อก็ได้จะติดไม่ติดก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดทั้งติดทั้งต่อก็มีให้เลือกนะครับ ทั้งสีขาวและสีส้มนะครับก็เลือกได้ เนาะ ตัวรถรุ่นสปอร์ตนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ที่เป็นตัว C แบบนี้นะฮะอ่ะมาดูที่ตัวชุดแต่งต่อนะครับก็กันชนหน้า Raptor เนี่ยคือการเปลี่ยนกันชนเลยนะครับของเดิมแล้วก็จะคืนลูกค้าไปเราก็เปลี่ยนกันชนนะครับแล้วก็คันนี้มันเป็น wide body นะครับตัวกันชนเอยแก้มเอยก็จะใหญ่กว่าชุดแต่ง Raptor ปกติเนาะไซส์ body คันนี้ใหญ่กว่า Raptor จริงๆอีกนะนะฮะนี่ก็เลยกันชนตรงนี้นะครับไล่มาเลยนะครับ ชายกันชนเดิมๆจะเป็นสีเงินนะครับถ้าใครต้องการสีดำก็แจ้งได้นะฮะเนี่ยอย่างคันนี้ก็ทำเป็นสีดำเนาะ แล้วก็คันนี้ติดนะครับแข้งนะครับนี่ที่เป็นสีดำนี่นะครับเป็นแข้งครึ่งใบเนาะอ่าถ้าเกิดเราทำชายกันชนดำส่วนใหญ่ก็ทำแข้งดำเพื่อให้มันกลืนกันให้มันแมทกันถ้าชายกันชนเงินแข้งก็จะเป็นสีเงินนะครับหรือท่านใดต้องการชายกันชนดำแข้งเงินก็แจ้งได้ครับขึ้นอยู่กับเราชอบเลยนะครับห่วงลากคู่หน้ามีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะ แก้มนะครับเห็นไหมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับกว่าของเดิมนะใหญ่ขึ้น พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มี ลวดลายนะครับที่ข้างแก้มแบบนี้นะฮะ สามารถทำสีได้นะจะทำเป็นดำเงาก็ได้นะครับ แต่ตัวนั้นมันไม่ได้ระบายความร้อนนะ คิ้วล้อนะครับก็จะมากับตัวแก้มอยู่แล้วนะฮะ รถคันนี้ยกนะครับหน้าสองหลังสองนะครับนี่ยกนะครับคันนี้ไม่ยกไม่ได้นะฮะถ้าไม่ยกแล้วล้อมันติดเนาะคันนี้ก็ยกหน้าสองหลังสองครับ ช่วงล่างนะครับตัวสปอร์ตโช้คเป็นโช้ค monotube นะครับระบบเบรกเป็นหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็น drum คันนี้ใส่ล้อ ยี่สิบ นิ้วของ Oasis นะครับแล้วก็ใส่ยาง อาร์ ที เป็นตัว สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับยางเนี่ยมีหลายชนิดแน่นอนครับแต่ตกแต่งแนวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นกันด้วย เอ ที เนาะ เอ ที อาร์ ที เอ็ม ที นะครับแต่ละตัวก็การใช้งานก็โดดเด่นแตกต่างกันนะฮะก็ขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับหรือสามารถปรึกษาเรื่องยางได้นะครับเพราะว่าก๊อฟอยากให้มองเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับไม่ใช่แต่เรื่องของความสวยนะฮะส่วนท่านใดรู้แล้วเคยใช้อยู่แล้วอ่านั้นไม่มีปัญหาเลยง่ายๆเลยเนาะ ตัวครอบกระจกนะครับรุ่นสปอร์ตจะเป็นเทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็คันนี้ไม่ได้ติดกันสาดฟิล์มเซรามิกครับเลือกความเข้มได้เลยจะเอาบานไหนกี่เปอร์เซ็นต์พี่เลือกได้นะครับ จะอัปเกรดฟิล์มไปอีกยี่ห้อหนึ่งก็ได้นะฮะ เบ้ารองมือคันนี้ใส่เป็นสีดำ นะครับมือเปิดตัวสปอร์ตจะเป็นสีเทากาไฟครับมีระบบ smart key ก็ถ้าเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะเรา touch ล็อกรถได้เลยแล้วก็กำมือเปิดประตูได้เลยนะครับเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับไม่ต้องหยิบกุญแจรีโมทมานั่งกดกันแล้วนะครับก็ได้ทั้งสะดวกแล้วก็ปลอดภัยเนาะ บันไดนะครับเป็นบันไดดำ รถของเรานะครับเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับเติมดีเซลได้ทุกชนิด ตัว Ranger ไม่มี AdBlue นะครับก็เติมน้ำมันอย่างเดียวเลยนะฮะมาดูงานเราเนี้ยบขนาดไหนนี่ คันนี้ติดสติกเกอร์ Raptor ครับ ให้สมจริงก็ต้องติดสติกเกอร์เข้าไปเป็นสามมิติแบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านใดต้องการจะเพิ่มลวดลายต้องการจะเป็นลายฉลุได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเรา ตัวสปอร์ตมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับมาอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็คันนี้นะครับตัวชิ้น body เมื่อกี้นะครับที่ก็เปิดให้ดูนะตรงถังน้ำมันและเดวเห็นไหมครับลวดลายอันนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนที่ขยายมาจากตัวรถเดิมนะฮะเห็นไหมนี่เราก็ขยายมาจากตัวรถเดิมแบบนี้ นี่ ไฟนะครับเป็น แอล อี ดี แอล อี ดี แบบ half แบบนี้ก็คือหรี่กับเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับเลี้ยวกับถอยเป็นหลอดไส้ ฝาท้ายตัวสปอร์ตนะครับก็เป็น Easy Lift นะครับมีเหล็ก torsion bar ผ่อนแรงตอนปิดก็จะเบามากๆนะครับต่อให้เป็นคุณผู้หญิงก็ยกได้สบายๆเลยนะยิ่งเป็นผู้ชายเนี่ยบางคนเนี่ยสองนิ้วขึ้นสบายๆเลยนะฮะ ด้านนอกก็มีไฟเบรกดวงที่สามรุ่นสปอร์ตมีกล้องฝั่งที่โลโก้มานะครับมีคำว่าสปอร์ตกันชนท้ายสีเทากาไฟนะครับมีมาแบบนี้เลยครับ ภายในเป็นเบาะหนังมีแอร์หลังด้านหลังมีปลั๊กไฟสิบสองโวลต์นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่ เนาะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับแต่ว่าเป็นปรับ manual นะก็คือใช้โยกเอานะครับคนขับปรับหกผู้โดยสารปรับสี่คนขับเนี่ยจะมีสูงต่ำนะฮะแล้วก็รถคันนี้พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางเลยที่สำคัญครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมัน นะครับอ่าเราก็แปรผันตามความเร็วนะพวงมาลัยไฟฟ้านะครับขับง่าย จอเรือนไมล์แปดนิ้วครับจอกลางสิบนิ้วครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass รองรับสั่งงานด้วยเสียงนะครับเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับมี Wireless Charge แอร์อิสระซ้ายขวา นะครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมด แอร์แบ็กหกใบ นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยเนาะราคาอ่ะล้านหนึ่งก็ได้ตีล้านหนึ่งก็ได้ได้รถที่ออปชั่นครบอย่างนี้นะครับความปลอดภัยครบแล้วก็หล่อแบบนี้นะครับท่านใดสนใจก็ส่งรูปและคลิปมาได้นะครับรูปแบบการตกแต่งแบบนี้แต่งได้กับรถทุกรุ่นนะฮะคลิปนี้นะครับผิดพลาดตกหล่นประการใดก็กราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ